สวัสดีครับ คอกแดนดอกบัวนะครับวันนี้ก็ อยู่กับผมเช่นเดิมครับครูหมูครับ อ่าวันนี้นะครับมาในยูนิฟอร์มของ คนเลี้ยงหมาครับ <laughs> นี่แหละครับชีวิตของคนเลี้ยงหมานะครับมันก็ บางทีมันก็ไม่ได้สวยหรู นะครับเพราะว่าเราก็ต้อง บางทีเราก็ต้องอยู่กับความ สกปรกของลูกหมานะครับเราก็ต้องทำความสะอาด ครับทำความสะอาดกรงทำความสะอาดคอก นะครับทุกเช้าทุกเย็น นะครับ ก็ยูนิฟอร์มนี้แหละครับชุดนี้แหละครับเสื้อ เสื้อแขนยาวโรงงาน นะครับเสื้อ เสื้อประกันชีวิต นะครับไปต่อทะเบียนรถก็ได้ใส่นะครับกางเกงขาสั้นขายาวรองเท้า พลาสติก นะครับ เขาว่ากันไปนะครับ ก็ผมว่าก็คงไม่ได้แตกต่างนะครับของคนเลี้ยงสุนัขโดยทั่วไปที่ที่เป็นยึดยึดการเลี้ยงสุนัขเป็น หนึ่งอาชีพเสริมนะครับก็คงเป็นลักษณะเดียวกัน นะครับ อ่าวันนี้นะครับมาอยู่กับชุดเด็กๆนะครับไทยหลังอานสีสวาดชุดนี้ได้สามสิบ สามสิบหก สามสิบเจ็ดวันแล้วครับ สามสิบเจ็ดวันนะครับกำลังจะมั่มน่ารักนะครับเดี๋ยวจะมา อัปเดต นะครับทีละตัวให้กับผู้ติดตามได้รับชมกัน นะครับชุดนี้ก็ ยังมีว่างให้จับจองอยู่หนึ่งหนุ่มสองสาว นะครับ ท่านใดสนใจก็ทักทายกันเข้ามานะครับเดี๋ยวจะบอกว่าตัวไหน ที่ยัง ว่างให้จับจอง นะครับตัวไหนมีเจ้าของแล้วนะครับก็เดี๋ยวค่อยดูกันทีละตัวกันแล้วกันนะครับ โอเคครับมาเริ่มกันที่ ตัวเมีย นะครับตัวเมียก่อนเลยนี่ ตัวเมียริบบิ้นสีชมพูนะครับตัวนี้ ตัวนี้อานสอนนะครับ อานสอนหูเริ่มหูเริ่มที่จะยกแล้วนะครับ ตัวเมียนะครับตัวนี้อานสอนดูลิ้นสิครับ อ่าลิ้นปานนะครับน่าจะได้ประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลิ้นครับไม่เต็ม นะครับแต่ว่ามี มีปานแน่นอนนะครับตัวเมียตัวแรกนะครับอานสอนครับ ขนกำมะหยี่ นะครับขนกำมะหยี่ครับ จุ๊บหน่อย นี่ ริบบิ้นสีชมพูนะครับท่านใดสนใจก็ตัวนี้ยังว่างนะครับ โอเค ตัวต่อไป ตัวเมียเช่นกันนะครับ อืม นี่ ริบบิ้นสีโอโรสนะครับตัวนี้ ตัวเมียครับ เป็นอานโบลิ่งนะครับตัวนี้ ขนกำมะหยี่ครับ รุ่นนี้นะครับคอกนี้จะยับยุยี่นิดนึงนะครับ ย่นย่น อ่าตัวนี้ก็ลิ้นปานนะครับ น่าจะประมาณ โตขึ้นน่าจะอยู่ได้ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับตัวนี้ไม่ไม่เยอะ ไม่เยอะเท่ากับตัวแรกนะครับ หูก็เริ่มยกแล้วเช่นกันนะครับ เดี๋ยวคง ช่วง สี่สิบห้า วันนะครับก็คงได้ <coughs> ฉีดวัคซีนแล้วก็ ดามหูนะครับ ไหนจุ๊บหน่อย แลบลิ้นด้วย อืม บรรยากาศตอนเช้าครับที่คอกแดนดอกบัวนะครับก็ ให้เขาออกมากินอาหารด้านนอกนะครับนอกกรงแล้วก็ เข้าไปทำความสะอาดที่คอกที่เขาอยู่ นะครับแล้วก็ มาเช็ดตัวอาบน้ำนะครับเช็ดตัวให้กับเด็กๆนะครับ ตัวนี้เพศผู้ครับยังว่างนะครับสามตัวนี้ยังว่างนะครับ เพศผู้ครับ อ่าเพศผู้ ริบบิ้นสีส้มนะครับ อานสอนใหญ่นะครับตัวนี้จะเป็นอานสอนนะครับแต่ว่าใหญ่ ครับ ดูลิ้นสี เล็บดำนะครับตัวนี้ เล็บดำทุกตัวนะครับโอ้ เต็มแล้วครับลิ้นดำปี๊ดเลยใครที่มองหาลูกสุนัข ลิ้นดำนะครับตัวนี้ มาแล้วครับ ลิ้นดำเลย ขนกำมะหยี่ ครับ ผมยังว่างอยู่นะครับไหนชุบหน่อย อืม กับบรรยากาศ ที่คอกแดนดอกบัวครับใครอยากโดนอุ้มมาเลยนะครับยินดีต้อนรับ นะครับ ตัวต่อไปได้สามตัวแล้วนะครับ ตัวต่อไปครับ เอ้ยตัวผู้นะครับ ริบบิ้นสีเขียว ริบบิ้นสีเขียวอานโบลิ่งนะครับ ตัวนี้มีเจ้าของแล้วนะครับ ตัวนี้มีเจ้าของแล้วจะไป จะไปเป็นหนุ่มที่ร้อยเอ็ดนะครับ ที่ร้อยเอ็ด ดูลิ้นซิมียังไงกับใครไหมนี่ ตัวนี้น่าจะได้ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมีลายปานออกมาแล้วนะครับ มีปานออกมาแล้ว ตัวนี้ชื่อว่า ถัง ถังเงิน จุ๊บหน่อย ถังเงิน นะครับถังเงิน ถังเงิน ถังเงินนะครับ ตัวต่อไป ตัวนี้นะครับริบบิ้นสีฟ้าอาน อานโบลิ่งครับ นี่ ริบบิ้นสีฟ้าตัวนี้จะไป อยู่กรุงเทพนะครับ โอ้ยยิ้มดีๆหน่อย อยู่กรุงเทพนะครับตัวนี้ ริบบิ้นสีฟ้า อานโบลิ่งครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับหน่อยเด้อสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ อานโบลิ่งนะครับ ให้ดูลิ้นสิ ตัวนี้ ตอนนี้ออกมาประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้อานเต็มเอ่อ เต็มแน่นอนครับตัวนี้น่าจะเต็มแล้วครับเพราะว่าตอนนี้ก็ ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วคือคือลิ้น ปลาเนี่ยมันจะเริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นขยายขึ้นนะครับตามการเจริญเติบโตของเขานะครับ ตัวนี้ชื่อบลู นะครับ คุณบลู จุ๊บหน่อยบลู นี่ นี่บลูครับ ตัวต่อไป ไหนล่ะ หมดหรือยัง กี่ตัวแล้ว ตัวนี้อ่ะ ตัวนี้เป็นหนุ่มนะครับ ริบบิ้นสีเขียว โอ้ย ดีดี ดีดีหน่อย อือเอาสั่นแบบ นี่บลู นะครับ อานสอนครับตัวนี้ อานสอน กุลบูโอ้ไม่ใช่ ตัวนี้ชื่อว่ายูโร นะครับ น้องยูโรนะครับ จะไปเป็นหนุ่มที่ชลบุรี นะครับยูโร ให้ดูลิ้นซียูโร อ่าตัวนี้น่าลิ้นปานครับตอนนี้น่าจะอยู่ประมาณ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในตอนที่โต นะครับยูโร ยูโร ยูโรจุ๊บหน่อยให้พ่อจุ๊บหน่อย หืม หืม หมาคงจะมีความรู้สึกว่าอยากหลับอยากนอน หนาว มากวนทำไม <laughs> ประมาณนั้น ยูโร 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 ตัวต่อไป ไหนล่ะ หมดหรือยัง ตัวนี้ชื่อ อ่านไม่ออกแล้วล่ะ ตัวนี้จะไปอยู่เวียดนามนะครับเราตั้งชื่อเป็น อะไรจำไม่ได้ ตัวนี้จะไปเวียดนามนะครับ เพศผู้ครับริบบิ้นสีน้ำเงินนะครับ อ่านสอน อ่านสอนครับ ให้ดูลิ้นสิ ลิ้นดำปี๊ดเลยครับตัวนี้ เต็มแล้วนะครับ เป็นว่าคอกนี้นะครับมี ลิ้นถ้าไม่ปานก็ดำนะครับ ตัว นะครับ จะหลับแล้ว จุ๊บหน่อย นี่แน่ หึ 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 อาบน้ำให้นะครับเช้าเช้าต้องอาบนะครับทำไมยังไม่อาบ ก็ด้วยด้วยที่เขาอยู่ อยู่ในกรงนะครับตอนนี้คือ แยกออกจากแม่แล้ว นะครับ ก็ด้วยที่เขาอยู่ในกรงนะครับ เป็นแผ่นสแลนปูพื้น นะครับแล้วทีนี้ อา อาจจะมีการขับถ่ายนะครับการฉี่การอึ นะครับแล้วก็เขาไปเหยียบย่ำ ฉี่ฉี่ไม่เท่าไหร่นะครับเพราะว่าฉี่มันไหลลงลงลงข้างล่างแต่ว่าอึนี่เวลาเขาไปเหยียบย่ำนะครับอาจจะติดที่เท้า ถ้าไม่อาบก็ต้องเช็ดตัว นะครับ ทุกเช้าเย็น นะครับ ถ้าไม่อาบก็ต้องเช็ดตัวทุกเช้าเย็น นะครับ ภารกิจอย่างนี้แหละครับ ทุกทุกเช้าทุกเย็น ส่วนตอนกลางวันกลางคืนเขาก็อยู่ในกรง นะครับ อาบน้ำเสร็จเช็ดตัวให้แห้ง ที่คอก นะครับ คอกแดนดอกบัว หลายคนอาจจะสงสัยว่า อาบน้ำหมานี่ใช้ อะไรอาบน้ำหมาโดยเฉพาะเป็นหมาขนสั้นแบบนี้นะครับ ถ้าเป็นหมาโตนี่ ใช้แชมพูก็ โดยทั่วไป นะครับ ใช้แชมพูโดยทั่วไป แต่ถ้าเป็นหมาขนสั้นกำมะหยี่นี่ต้องดูแลเป็นพิเศษหน่อย นะครับ ที่คอกก็ใช้ สบู่เหลวอาบน้ำเด็กบีบี้ไมล์ นะครับ อาบน้ำให้นะครับ ที่ได้อาบ ถ้าไม่ได้อาบก็คือถ้ามันอากาศหนาวเกินไปแล้วก็ไม่อาบ หรือบางทีถ้าหนาวเกินไปจะไม่ต้องอาบก็ต้องหาน้ำอุ่นนะครับ ใช้น้ำอุ่นในการเช็ดตัวอาบน้ำให้ นะครับ ทุกเช้าเย็นแบบนี้ นะครับ แล้วก็เช็ดไปล้างกรงนะครับ เป่าให้แห้ง เช็ดให้แห้ง ก่อนที่จะเอาน้องหมานี่ไปไว้ในกรง นะครับ อันนี้คือภารกิจประจำวันของแต่ของที่คอก นะครับ เช้าเย็น นะครับ ถามว่าทีนี้ ไทยหลังอานนี่ จำเป็นต้องเลี้ยงในพื้นที่ที่มีอาณาบริเวณไหม นะครับ ถ้าเรา ตอบก่อนว่า ไม่จำเป็นนะครับ แต่ว่าขอให้เขามีได้เขาได้มีได้พื้นที่ ที่เขาได้วิ่งได้เดินบ้าง ถ้าเราไม่มีพื้นที่ให้เขาได้วิ่งได้เดิน ก็ต้องพาเขาไปวิ่งไปเดิน ข้างนอกบ้านนะครับ โดยโดยใส่สายสายจูง นะครับ ต้องใส่สายจูงนะครับ ก็ หลายคนเอาสุนัข ไปข้างนอกไม่ใส่สายจูงรถเหยียบรถชน อย่างนี้ก็มี นะครับ ก็ ก็ต้องดูแลกันด้วยนะครับ ในส่วนนี้ คือ ถ้า มันเกินควบคุมเกินการควบคุมนะครับ ของเรามันก็จะลำบากก็ปลอดภัยไว้ก่อนครับ ก็ใส่สายจูง ด้วยด้วยนิสัยของสุนัขไทยหลังอานคือเขาต้องการความเป็นผู้นำนะครับ จะเห็นสัตว์อื่น จะเห็นคนอื่นบางทีจะระแวงจะตกใจ นะครับ เขาอาจจะแสดงท่าทางก้าวร้าวนะครับ แต่จริงๆแล้ว เขาไม่ได้กัด คือคือไม่ใช่สุนัขที่เห็นคนแล้วหรือเห็นคนหรือเห็นคนที่ไม่ชอบสุนัขแล้วจะวิ่งเข้ากัดเลย อันนี้ไม่ใช่นิสัยของเขานะครับ แต่แค่ แค่จะเห่า นะครับ แค่จะเห่า จะขู่ แต่ถ้าเราพาเขาไป ข้างนอกไปในสังคมข้างนอกบ่อยๆเขาก็เคยชินแล้วครับ นะครับมันก็เป็นเรื่องปกติธรรมดาเขาเคยชินอย่างคนคนที่มาหาเราบ่อยๆนะครับเขาก็จะมองเป็นคนในครอบครัว นะครับหรือหรือในบ้านเราเนี่ย มี ลูกเต้ามีลูก ไปเรียนหนังสือหรือไปทำงานที่อื่นนานๆครั้งกลับมาที นะครับเขาก็จำได้จำกลิ่นได้ เขารู้ว่าเอออันนี้คือญาตินะอันนี้คือคนนู้นคนนี้นะ นะครับ ต้องมาบ่อยๆ นะครับต้องมาบ่อย แต่ถ้าคนไหนที่ไม่เคยมาเลย ก็อาจจะมีการเห่าการขู่บ้างอันนี้ลักษณะธรรมดา แต่ถามว่ามีไหมแบบ friendly พาคนเข้าบ้านต้อนรับ มีครับ มีเหมือนกัน ถามว่ามีไหมแบบ เห่าขู่จะกัด อย่างเดียวอีท่าเดียวมีไหมมีครับ นะครับต้องเลือกสายพันธุ์ดีๆต้องเลือกว่าเราต้องการใช้งานสุนัข แบบไหน แบบ friendly เรียกขโมยเข้าบ้าน หรือแบบจะกัดท่าเดียวหรือแบบกึ่งๆกลางๆให้แบบ ดูท่าทางดุ แต่ไม่กัด อย่างนี้ นะครับก็ก็ต้องเลือกการใช้งานไปให้เพื่อที่จะ ตอบโจทย์การใช้งานของเรา นะครับ อันนี้คือบรรยากาศยามเช้าเช้านะครับที่คอกแดนแดนดอกบัวนะครับจังหวัดอุบลราชธานี ตอนนี้ก็เข้าสู่ หน้าหนาว นะครับเป็นลมหนาวมาแล้ว นะครับ ฝน ฝนไม่ตกนะครับเมื่อวานนี้ เมื่อวานกับวันก่อนนะครับว่ามีพายุนะครับแต่แต่ไม่ตกถึงที่อุบล นะครับไม่ตกที่อุบลตอนนี้น้ำก็เริ่มลดลง แต่ลดลงทีละน้อยนะครับลดลงทีละน้อยแต่ว่าตอนตอนเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นทีละเยอะ นะครับแต่พอตอนลดลดลงทีละนิดเดียว นะครับถ้า ถ้าฝนไม่ตกมาแบบนี้คือไม่จากนี้ไปนะฝนไม่ตก ก็ คงประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์หรือตอนประมาณนู่นแหละครับใกล้ๆสิ้นเดือน ก็คงกลับเข้าสู่สภาวะปกติ นะครับพื้นที่ของอุบลนั้นใน ในส่วนที่ แม่น้ำมูลใกล้แม่น้ำมูลนะครับโดยเฉพาะส่วนของอำเภอเมือง กับอำเภอวารินชำราบนะครับบางส่วนที่ใกล้กับลุ่มน้ำมูลนะครับแม่น้ำมูลจะไหลตัดผ่าน ระหว่างสองอำเภอนี้ นะครับ ตอนนี้ถือว่าหนัก นะครับถือว่าหนักมาก นะครับปีนี้หนักกว่าปีหกสองอีก นะครับก็ โอเคครับวันนี้นานาสาระนะครับ พร้อมชุดยูนิฟอร์มของ คน คนเลี้ยงหมา นะครับไม่ว่ากันนะครับอาจจะไม่สุภาพ อาจไม่เรียบร้อยนี่แต่ว่านี่คือเป็นสภาพจริงชีวิตจริงนะครับของคนเลี้ยงหมาก็อยู่ประมาณนี้นะครับ ไม่ได้สวยหรูนะครับไม่ได้แต่งตัวดูดี นะครับอยู่ที่บ้านก็ประมาณนี้ครับ ขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามคอกแดนดอกบัวมาโดยตลอดตอนนี้ก็ มีผู้ติดตาม สองพัน นิดๆนะครับจะ สองพันหนึ่งร้อย คนแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ยังเหนียวแน่นกับคอกแดนดอกบัว นะครับ ก็พบกันใหม่คลิปหน้าครับหรือท่านใดอยากอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องใดนะครับก็ ขอความมาได้ นะครับขอความส่วนตัวหรือจะ อ่า อ่าอ่าอยู่ในแชทหรืออยู่อยู่ใน อ่าผมทิ้งไว้หมดนะครับผมให้ไว้หมดคือตรงในคำอธิบายเพิ่มเติม นะครับข้างด้านล่างก็จะเป็น Facebook เป็นเพจ นะครับเป็นหมายเลขโทรศัพท์ นะครับเป็น TikTok นะครับก็ทักทายกันเข้ามาได้ครับในช่องทางต่างๆเหล่านั้นนะครับโอเคครับทุกท่านครับขอบคุณนะครับ สำหรับการติดตามครับพบใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ